บริการนวดหน้าสปาหน้าที่ร้านอาจารย์ต่าย เรามีเปิดบริการทั้งหมด สี่ โปรแกรมค่ะ โปรแกรมที่ หนึ่ง โปรแกรมนวดหน้ายกกระชับค่ะ โปรแกรมนี้ค่ะ เราจะนวดตั้งแต่หน้าไล่ลงไปคอบ่าไหล่เลยค่ะ โปรแกรมนี้จะช่วยยกกระชับหน้า เหนียงห้อยคอยอยค่ะ ให้ยกกระชับขึ้น ให้หน้าเด็กเด้งค่ะ และยังช่วยผ่อนคลายความเครียด ลดอาการปวดหัวได้อีกด้วยนะคะ และการที่เรานวดลงไปที่คอบ่าไหล่ค่ะ จะช่วยลดอาการตึงปวดเกร็งบริเวณกล้ามเนื้อที่คอบ่าไหล่ได้ด้วยนะคะ เป็นบริการที่ฮิตมากๆเลยสำหรับตอนนี้ค่ะ โปรแกรมที่สอง การกัวซาหน้า โดยใช้หินจากธรรมชาติค่ะ สำหรับการกัวซาค่ะ ประโยชน์เหมือนกับการนวดหน้านะคะ ก็คือช่วยยกกระชับ ช่วยผ่อนคลาย แล้วก็ช่วยลดอาการปวดเกร็งตึงบริเวณคอบ่าไหล่ได้นะคะ และยังเสริมในเรื่องของการขับสารพิษค่ะ ซึ่งหินธรรมชาติที่เราใช้ในการกัวซานะคะ จะช่วยขับสารพิษทำให้ผิวขาวกระจ่างใสไร้สิวไร้ฝ้านะคะ ซึ่งเป็นการบำบัดแบบวิธีธรรมชาติค่ะ ซึ่งเป็นศาสตร์จีนโบราณค่ะ ที่สืบทอดกันมาเป็นพันๆปีแล้วนะคะ และตอนนี้ก็กำลังฮิตกันมากๆเลยค่ะ โปรแกรมที่สามค่ะ นวดศีรษะคอบ่าไหล่ค่ะ โปรแกรมนี้ค่ะ ก็ช่วยลดอาการปวดหัวไมเกรน นอนไม่หลับ ช่วยลดอาการปวดตึงบริเวณกล้ามเนื้อคอบ่าไหล่ได้ดีมากๆเลยค่ะ และเราใช้น้ำมันมะพร้าวในการนวดศีรษะค่ะ ซึ่งน้ำมันมะพร้าวมีคุณสมบัติในการบำรุงเส้นผมหนังศีรษะค่ะ ให้เส้นผมดกดำเงางาม ลดการหลุดร่วงของเส้นผมได้ด้วยนะคะ และโปรแกรมสุดท้ายค่ะ โปรแกรมกัวซา ศีรษะ คอ บ่า หลังค่ะ ซึ่งโปรแกรมนี้ค่ะ เป็นโปรแกรมที่เน้นในเรื่องของการบำบัดโรคค่ะ ช่วยทั้งเรื่องปวดหัวไมเกรนค่ะ แล้วก็ช่วยลดอาการปวดตึงกล้ามเนื้อค่ะ ไล่ตั้งแต่คอลงไปถึงหลังเลยนะคะ และแก้อาการออฟฟิศซินโดรมได้ด้วยนะคะ และพิเศษสุดๆค่ะ โปรแกรมนี้เรามีการใช้ถ้วยรมยาด้วยสมุนไพรจีนค่ะ เป็นศาสตร์แพทย์แผนจีนในการบำบัดโรคอีกด้วยค่ะ อาจารย์ต่ายการันตีค่ะว่าเห็นผลลัพธ์ตั้งแต่ครั้งแรกเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมนวดหน้ายกกระชับ กัวซาหน้า นวดศีรษะ หรือว่ากัวซาศีรษะคอบ่าหลังค่ะ เพราะทุกโปรแกรมอาจารย์ต่ายทดลองแล้วด้วยตนเองนะคะ แล้วเจอกันนะคะที่สุขุมวิท หนึ่งร้อยหนึ่งทับหนึ่งค่ะ